ของฉันกับจอนคือกันสามตัว
จอนไปจอนมากินน้ำ
แต่ฉันน่ะไปตัดลกให้เขาแม่ตัวสุดท้ายที่สามนะ
อ๋อหนูไม่ตัดนะคะ เลี้ยงไอตัวหมาเขาไม่ตัด
เออ
ให้มันนั่นเองค่ะ
วันนี้มันก็โอเคอยู่ดอกเขากินอาหารเม็ดเขาแข็งแรงอยู่เฮียนเขากินอาหารเม็ด
มันไม่ยอมไปไหนให้พ่อ
แม่นมันก็บ่ยอมไปใส่มันก็คือว่าแบบ วันนี้มันคลอดลง
เอาไว้ให้ Matoy ดูเหรอ
ครับ
Matoy
เอาแนวแนวแนวที่เราออกมันเหมือน
อันนี้ตกลงเอาตัว1,000 ลิตรใช่ไหมคะพี่
เออเอาพัน
ของซูโม่เนาะ
อัน
เอาพันพันดิ
ถ้า1,000 ลิตรถ้าเปลี่ยนตัวอื่นผมก็จะจับตัวนี้เปลี่ยนใหม่
อันนี้ของ
แม่นบ่ 4,000 4,800 4,700 2,000 มากะสิยากน้ำถังนี่แหละ
4,700 แต่ถ้าว่าใช้ตัว 2,000 ลิตรตั้งปั๊บแรงดันน้ำโดยตัวมันเองก็จะไปไกลเหมือนเดิม
พี่ป้องวางสิจะได้คิดตังค์ ซื้อทำไม
เดี๋ยวเรากำลังผัดกันมา มันก็สิยากนำพอเนี่ย